ครับสวัสดีครับสำหรับการแนะนำการสร้างแผนที่นะครับใน แหล่งเรียนรู้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแหล่งเรียนรู้ก่อนเนาะ ครับว่าที่เราสร้างไว้กันเนี่ยนะฮะ มันมีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างนะครับตรงนี้ลิงก์นี้ นะครับคราวนี้เมื่อเราสังเกตว่าถ้าเราเปิดในตัวที่มันเป็น Google Chrome เนี่ยนะฮะเปิดดูเนี่ย เราจะเห็นว่าแผนที่ที่มันแสดงผลเนี่ยมันก็จะ มีลายน้ำใช่ไหมฮะของ Google เนี่ยงั้นวิธีการที่ จะสามารถแสดงผลของแผนที่ได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยให้เรามาเลือกใช้ตัว Brave Browser ครับคือจะเป็นไอคอนนี้นะฮะ Brave ที่จะเป็นรูปเหมือนหัวสิงโตตรงนี้นะให้เรา search คำว่า Brave Browser ลงไปตรงในช่องGoogle นะฮะ แล้วเราก็เปิด นะครับมันก็จะมาตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็ลงตัว Brave Browser นะฮะหลังจากลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นไอคอนตรงนี้เนาะ เดี๋ยว ไอคอนที่เป็นรูปสิงโตตรงนี้นะครับเราก็เปิดใช้ได้เลยนะครับดับเบิลคลิกตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ขึ้นมาคือใช้แทน Google Chrome ได้เลยนะฮะแล้วเราก็เข้าระบบนะครับสมมติว่า อันนี้พอดีผมทำแบบปุ่ม automatic ไว้นะครับคือข้อดีของเจ้า Brave Browser นี่เราก็สามารถที่จะสร้างปุ่มได้นะครับปุ่มเข้าระบบได้อย่าง automatic เลยนี่คือผมสร้างไว้แล้วซึ่งเดี๋ยวในข้างหน้าเนี่ยอาจจะมาแนะนำให้ทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างปุ่มจะบอกว่าตัวเบราว์เซอร์ตัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะฮะมันน่าใช้นะครับมีอยู่หลายตัวเลยนะครับ Brave Browser ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับเข้าไปในระบบนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีฐานสร้างฐานข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมฮะเมื่อเราเข้าไป แล้วเราก็สร้างชื่อแหล่งเรียนรู้เราก็ กดเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ ตัวแผนที่เราจะเห็นว่าเห็นนะฮะแผนที่จะไม่แสดงลายน้ำแล้วก็จะแสดงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามีพิกัดตรงไหนแล้วการใช้แผนที่ตรงนี้นะครับบางคนที่ ถ้าเราไม่ได้เลือกป้ายกำกับเนี่ยมันก็จะไม่แสดงข้อมูลตรงนี้วิธีการก็คือ เราสามารถขยายได้นะฮะแล้วเราก็เลือกป้ายกำกับถ้าไม่ได้เลือกป้ายก็จะเป็นอย่างนี้แผนที่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นแบบภูมิประเทศนะครับถ้าเราเลือกตรงเดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อนซ้ายมือบนเห็นไหมฮะ ถ้าเราเลือกแบบที่มันเป็นภูมิประเทศก็จะเป็น แสดงแบบดาวเทียมเห็นนะฮะแดงดาวเทียมปุ๊บก็จะเป็นแบบดาวเทียมให้เราเห็นตรงนี้แล้วเราก็สามารถเลือกเป็นป้ายกำกับได้แต่ก็จะมีชื่อสถานที่ต่างๆตรงนี้ให้ถ้าเราจะไป Street View เราก็สามารถที่จะเอาตัวคนนะครับไปวางแล้วก็สามารถที่จะเลือกดูนะครับสภาพแวดล้อมได้เลยนะครับ คราวนี้เมื่อเรากลับมาที่หน้าตรงนี้เวลาทำข้อมูลเราก็กดที่ปักหมุดตรงนี้เห็นไหมฮะข้างบนนี้ ปักหมุดปุ๊บเปิดเข้าไปนะก็จะเป็นแผนที่ตรงนี้ นะครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นการแสดงผลแบบนะครับตัวแผนที่ที่ยังไม่มีในเรื่องของสภาพแวดล้อม เราก็เลือกเป็น Satellite ตรงนี้แล้วก็กดเลือก Label Label ก็จะเป็นตัวกำหนดให้มันมีชื่อสถานที่ต่างๆนะครับอันนี้ถ้าเราจะจิ้มพิกัดลงไปเราก็แค่ขยายตัวนี้ก็ได้นะครับข้างบนขวามือบนตรงนี้ขยายขึ้นมันก็จะจอใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปหาแหล่งแผนที่ตรงนั้นนะฮะ พิกัดตรงนั้นนะครับแล้วเราก็อาจจะจิ้มลงไปเลยอย่างเช่นตรงวัดตรงนี้นะครับก็จิ้มลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มบันทึกนะครับบันทึกตรงนี้ บันทึกเสร็จก็จะมีปุ่มโอเคตรงนี้ข้างบนสีส้มแล้วเลือกโอเคนะครับเท่านี้เสร็จแล้วครับกลับหน้าหลักมาเราก็จะเห็นว่าแผนที่เราถูก mark พิกัดไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับนี่คือการสร้างแผนที่นะครับด้วย Brave Browser นะครับ Brave Browser นะครับซึ่งจะเป็นเบราว์เซอร์ที่แสดงผล แผนที่ได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็น่าใช้ในยุคปัจจุบันเลยนะครับโดยจะไม่แสดงผลลายน้ำของแผนที่ Google Maps นะครับก็ลองไปใช้ดูกันนะครับ Brave Browser นะครับไอคอนนี้เห็นไหมครับ ไอคอน Brave Browser ตรงนี้ครับสวัสดีครับ